เงกระทูลูจงเจริญกระทูลูจงเจริญกระทูลูจงเจริญกระทู
เฮ้ยนั่นมันอันวานี่วา
ลูจงเจริญ
เฮ้ยอันวาสสบายดีไหมเพื่อน
ก็สบายดีนะเพื่อน
นายคงไม่ลืมนัดของเราใช่ไหม
ไม่นะเพื่อนฉันบอกนายไปแล้วนะว่าฉันไม่ว่างนะฮะฉันขอโทษด้วย
อย่ามาโกหกฉันนะอันวา
ไม่นะเพื่อน
ไม่ต้องเลยยังไงนายก็ต้องมาเล่นกับฉัน
ไม่เพื่อนกูขอไปทำกับข้าวก่อนได้ไหม
ไม่เดี๋ยวฉันจะทำให้แกกินเองผัดกะเพราไม่ใส่ใบกะเพราไข่เจียวไม่ใส่ข้าวไม่ใส่ไข่ไม่ใส่จานไม่ใส่ช้อนรับรองอร่อยแน่นอนเชื่อใจฉันสิ
ไม่ได้จริงๆเพื่อน
ห้ามปฏิเสธฉัน
ไม่
ถ้าแกไม่มาแกตาย
สุดท้ายกูก็ต้องมา
มาแล้วแซนด์วิชแสนอร่อยชีส double เอาไปอันวา
อื้อหือมึงแค่กูแดกไงอ่ะ
กินให้อร่อยนะเพื่อน
มันเยอะไปนะเพื่อน
กินกินไปเถอะนาอย่าเรื่องมากได้ไหมฉันทำสุดฝีมือเลยนะเนี่ยจะบอกให้
กูจะขี้แตกก่อนนะเพื่อน
แกรีบกินเข้าไปเถอะแกไม่ตายหรอกนะแค่อาหารแสนอร่อยของฉันเนี่ยกินกินเข้าไปเถอะนั่นแหละ
งับ งับ โอ้โหแดกยากชิบหายเลย
อ่ากินเข้าไป กินเสร็จแล้วแกก็ต้องไปเล่นกับเกมกับฉันด้วยล่ะ
เออก็เออก็ใช้ได้เหมือนกัน
นั่นแหละอืม <laughs> เป็นไงล่ะ
อืม
กินเสร็จไปเล่นเกมกัน
ไม่
น่าเล่นหน่อย
ก็บอกว่าไม่ไง
แค่แป๊บเดียว
เฮ้ย
นะ
แม่งเหี้ยบอกว่าไม่
ขอร้องนะนะนะ
ไม่
นะ
ไม่ ไม่ ไม่ฉันขอร้องเถอะเพื่อนฉันไม่เล่นได้ไหม
ถ้าแกไม่เล่นฉันจะขยี้แกไปตุ๊กแกแบนไปเลยฉัน้
ก็ได
อ่ะเอาไป
สุดท้ายกูก็เล่นอีกแล้วโอ้ย
อือ
เฮ้ยปวด
อนี่นี่ยิงมันเลย
เจ้าโอ้ย เหมือนมึงสนุกคนเดียวอ่ะเออ
<laughs> เป็นไงฉันโคตรเก่งเลยใช่ไหมล่ะ <laughs> นี่
เฮ้ยโอ้โหมันยิงกูอีกแล้ว
ยิงเข้าไปยิงเข้าไป อีกแล้วนายนี่มันกากจริงๆเลยนะอันวา
เอ้ย เออเอ้ย เอ้ ยแม่งฆ่ากูอย่างเดียวเลย
นายห้ามฆ่าฉันเด็ดขาด้นะ
เฮ ย มึงคิดว่ากูเป็นบอทหรือไงวะเอ้ย
ฉันฆ่านายได้อีกแล้วนะ ไอ้นายมันไก่อ่อนจริงๆเลย
เฮ้ ยดูมันทำ เขียน โอ้ยหนักใจ
พ่อคะ
เออว่าไงลูก
เฮ้ย
มีคนแกล้งหนูที่โรงเรียนอ่ะพ่อหนูควรทำไงดีอ่ะพ่อ
เฮ้ยได้โอกาสแล้ว เฮ้ยจ่อหลังมันเลย
อ๋อเพื่อนแกงกันเหรอกัด
เฮ้ยโอ้
อ๋อ
ไข่
โห
อย่างนี้
มันเลยลูกให้ขาด
ให้กัดไข่เพื่อน
นี่เอง
ยิงแม่งเลยนี่นะ
เฮ้ย
ชิบหายแล้วตูเออ
อืม
ไม่ได้ตั้งใจนะไหม
แกทำ แกทำอะไรของแกน่ะอันวะ
โอ้โหชิบหายตูแล้ว
ไม่มีใครเคยฆ่าฉันได้
เออจะพูดยังไงดีนะ
แก กล้าทำอย่างนี้กับฉันได้ยังไง
เออฉันขอโทษนะไหมฉันไม่ได้ตั้งใจอ่ะมันเป็นอุบัติเหตุ
แก ออกไปจากบ้านฉัน
อ้า